ไปอีหลีเด้อจ้านั่น ได้ยินเสียงพอคุณเฮ้ย เฮ้ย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 เฮ็ดเจ้าของเองเนาะ ไปแล้ว เฮ้ย นี่มิ่งเฮ็ดหยัง สวัสดีค่ะ สวัสดี พ่อแม่แฟนคลับทุกท่านค่ะ โอ้ยคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ ลูกชายคุณแม่ไปป่วนที่ไหนนี่ โอ้ยจักดอกจ้า ให้คุณแม่ออกมากินน้ำนะคะ แล้วก็จะอาบน้ำ วันนี้ก็ไปเรียนเหมือนเดิมค่ะ ไปโรงเรียนคือเก่าพี่น้อง อุ้ย อาลาบ่ได้ปล้นเสบียงดอกครับ อาลาลงเล่นน้ำ เล่นน้ำอีกแล้ว อากาศร้อนแต่เช้านะคะ เอ้ยลูกสั่งถึกน้ำละคึกค่ะคึก มาเด้อ มาเด้อ เออเออ ไปไปไปโรงเรียนไป
มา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 
โอ้
ชื่อแม่เขาเลย
พฤติกรรมเลียนแบบนะคะ เหมือนแม่เลย ตักน้ำได้ก็มาพ่นใส่คางโตค่ะ ไอ้ช่าโอ้
เร่เยอะดูเล่นบอลอยู่เลย
เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ดูความพยายามนะคะ เออ โอ้ โหโหโหเอามาเก็บมาเก็บมาเก็บมาให้พ่ออ้วนเร็วเร็วเร็ว อ่ะเก็บแลกนมเม็ดนมเม็ด นมเม็ดมานมเม็ดมาดูดิ อ่ะอ่ะให้สั่งให้ลูกเก็บส่งให้ดิน่ะ
เฮ้ย เอาไหมนี่ เก็บมาเก็บ เก็บคนเก็บ เก็บมาสูงลงมาเก็บตรง
โอ้
เก็บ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  เก็บคนหนึ่ง
เอาเก็บให้พ่อไหมลูก เห็นนมเม็ดแล้วนะคะเออจ้ะ
เก็บ
ไปแล้ว ไปแล้ว บ่กินก็ได้ หาแม่ดีกว่า โอ้ช่องนี้พอดีมิ่งเลยนะคะนี่
มีน้ำเล่นนะครับ
แล้ว ว่าแล้วตัว
โอ้โหเต็มเต็มเลย
เฮ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยทีนี้
ขอเต็มที่นะครับ
ว่าละตัวเพิ่นสิมาเล่นน้ำ เล่นตม
ปาเลยปาเลย
โอ้ เบิ่งว่า แม่เพิ่นขุดลงอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่เอาโปะไว้เหมือนเดิมแหละไม่เป็นไรหรอก
พาลูกเล่นน้ำโคลนละค่ะนี่อ้า ก็จะลึกลงไปเรื่อยๆเด้นี่ นั่น โอ้ยรำคาญน้ำจะฉีดถอไปปิดซะ มิ่งว่าเยี่ยวมิ่งยังงันแห้งกว่านี้เลยมิ่งว่า เฮ้ยเอาละค่ะอ่า นอนเกียกแล้วค่ะบัดที่นี่เล่นแล้ว นั่น อืม ปาด ไม่ต้องเผื่อแม่นะลูกแม่ไม่เล่นกับหนูนะเออ เฮ้ย ดูมิ่งนะคะนี่เออคุณแม่คุณแม่ กระจายเลย จากที่ว่าตัวดำๆนะคะเริ่มเปลี่ยนสีอีกแล้วน้องมิ่งเอ้ย ท่าโลชั่นแม่ท่าน้ำลาบ่โอ้เพิ่น ไปไปมามา
ไปบอกไม่เคย
เลือกแล้วหลุมเจ้าอ่ะ ความสุขของมิ่งกับแม่นะคะเอ้ย อย่ามาขัดความสุขมิ่งครับ แม่โอ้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 
หนีหนีเออหนีหนีหนีเออหนี
แม่กระดันลูกเออ เอาเอาอย่า
หนี
เอ้ย แม่ก็อยากเล่นคือกันเนาะ
เอาเต็มที่เลย
ลูกกับพ่อลูกแม่กับพ่อแม่บัดนี้เอ้ย อุ้ย เออดูมิ่งจะทำอะไรต่อ อย่าว่านั่งกินนมเถอะเว้ย ฮะมิ่ง เฮ้ยเป็นตาสั่งแต่ค่ะท่านี่แม่เออ โอ้ ขาคุณแม่ขาหัวลูกเจ้า อืม มันเย็นดีครับ อาลาชอบครับ เย็นสบาย
หนามันจะไม่มีหลังต้องพี่เอ้ย
เออ น้ำไม่ไหลนะลูก
เออเต็มที่เลย
ว่าหนาเพิ่น
เอาเชือกมา
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตามตามตาได้ยังมากครับ เฮ้ย ไปเลยตมตม
โอ้ยตายเลย
โอ้ ไปแล้วไปลงไปลงอ่างอีกแล้ว เว้ย
เด้อเด้อเด้อ
น้ำบ่มีละครับ อาลาสิมาล้างโตจักหน่อยนี่ เออ เมาค่ะเมา มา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 ลูกมา เปิดน้ำออกแล้วมันมีแตะขี้ต้ม เออตัก ตักวะนี่ เออ ไปแล้ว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  อืม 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 อุ๊ยไปอีหลีเด้อจานนั่น ได้ยินเสียงพอคุณเฮ้ย เฮ้ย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 เฮ็ดเจ้าของเองเนาะ ไปแล้ว ไปล้มคุบขาแม่เนาะเจ้านี่เนาะเฮ้ย ขั้นครับขั้น อืม เบิ่งเอาบ่ได้เลยสร้างน้อย เมาคัก คนละมุมแม่ แม่มุมหนึ่งลูกมุมหนึ่งนะคะเอา เนี่ย เอ้ย อืมอืม แท่งแล้วบัดที่นี่แท่งแล้ว เออ ลูกช้างขี้เหร่ เออ ขี้ไล่คักเนาะค่ะเนาะนี่ เออ ท่าโยคะคุณแม่นะ ป๊าด เต่าเพิ่นแหม ข้างละอันซ้ำขามิ่งนี่ล่ะ <laughs> บ่ต้องเว้าหยังหลายแม่เบิ่งหุ่นอลากับพ่อเออ อือ ไปแล้ว เออ อะไรอยากเข้าห่มล่ะครับ
กินอะไรไง
<laughs> เป็นหยังคือมีแต่คนแล่นหนีมิ่งแถมมิ่งวะ
โอ้
เอ้ย
ยมา
หนีมิ่งเฮ็ดหยัง <laughs> ไปก็ได้ครับ คือมีแต่คนไล่อะลาแถไปเลยเด้อไปอีกแล้วเด้อ อีกแล้ว
อย่าไป นี่ ไปเลย
มีแตะตมเนาะผู้ใดสิอยากให้ไก่เนาะเออ แล้วเบิ่งเนี่ยเป็นหยังนี่ แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
อย่ามาเบียดคนหรอกหวี
ถ้าแป้งฝุ่นบัดที่นี่
แม่หวี
สิได้รอกว่าเก่า ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
อะไร อะไรนี่เย็น
ฝากความน่ารักคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสม ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับก่อนครับ